ผมอยากจะมาแก้คำพูดของเล็กอันธพาลในอี
แก้ครับ ครับ
พี ที่ที่ออกรายการผมไป
ใช่
ก็คือในเหตุการณ์ครั้งนั้นที่บอกว่าพี่ศักดิ์ทิ้งเด็กวิ่งหนีที่ที่เขาพูดถูกไหม
ครับครับ
อันนี้คือฟังจากปากพี่ศักดิ์นะครับเราเราเป็นสื่อกลางทีเนี้ยเราก็ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับจะบอกว่าวันนั้นเป็นไงฮะ
ก็วันนั้นก็ผมก็ยังอยู่ซอยอยู่พวกเล็กอันธพาลย้ายไปแล้วเหลือไอ้หลวงไก่
อ่า
ผมก็ไม่ปล่อยเหมือนกันแล้วจนพ่อหลวงไก่มาขอขอชีวิตลูกยังไงก็เด็กเมืองกาญเหมือนกันเอาได้ผมให้พ่อหลวงไก่ก็ติดในนั้นด้วยแต่อยู่ข้างล่างไม่ได้ต้องขึ้นมาอยู่บนซอยหลวงไก่ก็อยู่บนซอยจนปล่อยตัว ผมก็อยู่ที่นั่นมาก็เป็นพ่อบ้านใหญ่พอขึ้นมาเป็นพ่อบ้านใหญ่ก็อยู่มาก็โดนย้ายกลับเมืองกาญอีกโดนย้ายกลับมาเมืองกาญ
ย้ายกลับเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับพี่
เรามีอิทธิพลเกิน
อ๋อมองว่าเราอิทธิพลนะควบคุมแบบว่าควบคุมแบบ
ควบคุมยาก
ควบคุมยากควบคุมไม่อยู่แล้ว
อ่า
นะต้องต้องเปลี่ยนสถานที่อยู่หน่อยนะก็ย้ายกลับไปที่เรือนจำ
ใช่ใช่ กาญจนบุรี
กาญจนบุรีซึ่งเป็นเรือนจำแรกที่เราเข้าไปอยู่แล้วอ่าทีนี้กลับบ้านเกิดแล้ว
ใช่ ครับพอกลับบ้านเกิดไปถึงปุ๊บก็อยู่ประมาณสักเกือบปีเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มี